ขอโอกาสเพื่อนสาธมิกทุกรูป ขอเจริญพรคณะโยมญาติมิตร ท่านสาธุชนทุกท่านทุกคน วันนี้ ถือว่าเป็นการขึ้นปีใหม่นะสวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ญาติโยมทุกท่านได้ตั้งใจมาร่วมกิจกรรมในการสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ การที่เราได้ มา สวดมนต์อย่างนี้นั้นเป็นการทำจิตใจของเราให้มีความ สงบตั้งมั่นเบิกบานมีความสุขจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล เพื่อจะรับ วินาทีแรก และก็ชั่วโมงต่อไปของวันปีใหม่นั้นด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสจิตใจที่เป็นกุศลที่ดีงาม ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ ขึ้นมา ก็ถือว่าเรา ชาวพุทธทุกท่านทุกคน เพียรพยายามตั้งใจว่า จะ ตั้งใจในการทำในวันปีใหม่นี้แล้วก็ตลอดปีไปนั้นโดยมีเป้าหมายในใจว่าเราจะ ดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างไร ถ้า ไม่มีการตั้ง เป้าหมายชีวิตไว้บางทีบางครั้งแล้วก็ ไม่พุ่งไม่รั่นไปแล้วก็ทำให้ชีวิตก็มีความเคว้งคว้าง ไม่ เจริญไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร แต่ถ้าเรามีเป้าหมายในชีวิต แต่ละปีไปนั้นก็ดูว่าตัวชี้วัดที่เราได้ก้าวไปนั้น เดินหน้าพัฒนาไปแค่ไหนอย่างไร โดยเฉพาะ ชีวิตของเราแต่ละท่านแต่ละคนนั้นเรามองว่า เรามีศักยภาพที่จะฝึกได้พัฒนาได้ ถ้าเรามีเป้าหมายในชีวิตที่ดี แน่นอนว่าในแต่ละปีก็จะมีแต่ความก้าวหน้าพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป พระพุทธศาสนาพระองค์ พระพุทธเจ้าได้ทรง วาง จุดหมายปลายทางของชีวิตหรือว่าเป้าหมายในชีวิตนั้นเป็นสามระดับเป็นสามขั้นด้วยกัน ขั้นแรกเรียกว่าขั้นตามองเห็น ขั้นที่สองเรียกว่าขั้น เลยจากตามองเห็นแล้วก็ขั้นที่สามคือประโยชน์สูงสุด หรือขั้น เลยจากตามองเห็นไป ก็ในขั้นแรกนั้นเรามองว่าเราแต่ละท่านแต่ละคนควรจะต้องมีเป้าหมายในใจว่าเราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราแต่ละท่านแต่ละคนให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงไร้โรคสง่างาม เรื่องสุขภาพร่างกายนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมากถ้าเรา มีความตั้งใจว่าจะดูแลเอาใจใส่เรื่องสุขภาพ เมื่อเรามีสุขภาพแข็งแรงด้วยดีแล้ว งานการหรือหน้าที่ต่างๆก็จะ เดินหน้าพัฒนาไปในทิศทางที่ดีที่จะเจริญงอกงามได้ด้วย ถ้าเราไม่ใส่ใจไม่สนใจเรื่องสุขภาพร่างกาย ก็จะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาแต่เบื้องต้นทีเดียว ประการที่สอง มีเงินมีงาน ที่จะพึ่งพาตนเองได้ทางเศรษฐกิจและก็งานที่เราทำเป็นงานสุจริต ถ้าเราชาวพุทธทุกคนเป็นคนที่มีจิตใจที่มองว่าเรา จะ มีอาชีพการงานที่สุจริตด้วยและทำงาน มีเงินมีรายได้ สามารถที่จะ มาใช้จ่ายใน รอบวันรอบเดือนและก็ตลอดปีได้ แต่ละปียิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีมีความอบอุ่นมั่นใจ ประการที่สาม มีสถานภาพทางสังคมที่ดี เราแต่ละท่านแต่ละคนควรจะต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี จนเป็นที่ นับถือเคารพศรัทธาของผู้คน เมื่อเราไปเกี่ยวข้องกับ ท่านใดใครก็ตามทีเขาก็เห็นว่าเราเป็นคนที่มีความรู้ความประพฤติดีก็มีแต่คนที่ ให้เกียรติยกย่อง และประการสุดท้ายก็คือมีครอบครัวที่อบอุ่นผาสุก สมาชิกทุกคนในครอบครัวของเราเราควรให้ความสนใจเอาใจใส่และก็ดูแลซึ่งกันและกันให้มีความสุข มีความผาสุกไปพร้อมกัน นี่คือ ประโยชน์ที่ขั้นตามมองเห็น เป็นขั้นเบื้องต้น คิดว่าทุกท่านควรจะต้อง กระทำประโยชน์ในขั้นนี้ให้สำเร็จให้ได้มีสุขภาพดีมีเงินมีงาน มีสถานภาพทางสังคมที่ดีแล้วก็มีครอบครัวที่อุ่นผาสุก ถ้าขั้นนี้สำเร็จแล้วเราก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งคือขั้นเลยจากตามองเห็นก็คือว่า ลึกเข้ามาในด้านจิตใจ เรามี ความซาบซึ้งสุขใจด้วยมีศรัทธาในพระรัตนตรัย และเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ มีศีลบริสุทธิ์เป็นคนที่ทำ ทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจและก็มีศีล งดงามนะไม่บกพร่องไม่ด่างพร้อยนะ ก็มีความอบอุ่นมั่นใจถึงขั้นนี้ประการที่สามเป็นคนที่มีน้ำใจเสียสละ แบ่งปันเผื่อแผ่ผู้คนในสังคม ประการที่สี่เป็นคนที่มีปัญญารู้เข้าใจ มีปัญหาเกิดขึ้นใดๆก็ใช้ปัญญาแก้ไขให้สำเร็จร่วงไปลุล่วงไปได้ด้วยดี และประการสุดท้ายก็คือเป็นคนที่ทำกรรมดี มีความอบอุ่นมั่นใจว่าถ้าหากโลกเบื้องหน้ามีเราต้องไปเกิดในที่ดีแน่นอน ประโยชน์ขั้นที่สองนี้เป็นเรื่องของด้านจิตใจและก็ปัญญา ถ้าเราท่านทุกคนมองว่า เรามี เป้าหมายในชีวิตที่ต้องพัฒนาให้ประณีตงดงามยิ่งขึ้นไปทั้งด้านจิตใจและก็ปัญญาด้วย ถ้าหากได้ถึงสองขั้นนี้แล้วท่านถือว่าเป็นบัณฑิต คือผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา แต่เป้าหมายหรือ ขั้นสุดท้ายอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าขั้นที่ ประโยชน์อย่างยิ่งคือ เราควรจะตั้งเป้าไว้ก็คือว่าหนึ่งเป็นคนที่ถึงจะเจอโลกธรรม ว่า มีโลกธรรมเข้ามากระทบกระทั่งอย่างไรแล้วก็ไม่หวั่นไหวไม่ เป็นคนที่ฟูแฟบไปกับกระแสของโลกธรรม โลกธรรมแปดก็คือได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้รับการสรรเสริญมีคนเขานินทาว่าร้ายมีสุขและก็ทุกข์ ทั้งแปดประการนี้ ทุกคนในสังคมในโลก จะต้องพบปะเจอเจอโลกธรรมด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าคนเรา แต่ละคน จะ มีท่าที ปฏิบัติต่อโลกธรรมแตกต่างกันออกไป บางคนก็ฟูแฟบไปกับกระแสของโลกธรรม แต่ถ้าคนที่มีปัญญา เจอโลกธรรมฝ่ายร้ายเข้ามาก็ไม่ถึงกับฟูมฟายเสียใจมากจนเกินไป เมื่อเจอโลกธรรมฝ่ายดีเข้ามาก็ใช้โอกาสนั้นในการสร้างสรรค์ทำความดีให้ยิ่งขึ้นไปนี่คือบุคคลที่มีปัญญารู้เข้าใจและก็สามารถจะใช้ สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนั้นในการที่จะ พัฒนาก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องที่ดีงาม ประการที่สองเป็นคนที่ไม่ยึดติดถือมั่นอะไรมากเกินไป ส่วนมากที่เรามีทุกข์มีปัญหานี่เป็นเพราะว่าเราเข้าไปยึดติดถือมั่น ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเรา พอเรายึดติดถือมั่นมากเท่าไหร่เมื่อสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนไปไม่เป็นดั่งใจเราก็เกิดความบีบคั้นมีความทุกข์ ประการที่สามคือเป็นคนที่มีความสุขเป็นความสุขที่ เบาประณีตเป็นความสุขที่เราฝึกหัดพัฒนา ในทางธรรมจนกระทั่งว่า มีจิตใจ หลุดพ้นจากกิเลสได้นะ และประการสุดท้ายเป็นคนที่มีปัญญารู้เข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง นี่คือเป้าหมายในชีวิตว่าเออถ้าหากเรา วางเป้าหมายในชีวิต เป็นสามขั้นอย่างนี้ได้ ชีวิตในปีใหม่และก็ตลอดไปก็เป็นชีวิตที่ก้าวไปในธรรมะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะ แต่ในตอนท้ายอาตมาอยากจะสรุปอีกนิดหนึ่งว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าหาก สามขั้นนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และก็ไกลเกินเอื้อมนะ แล้วก็มองว่าเออความจริงแล้วแล้วก็มี หลัก ง่ายๆเบาๆหรือว่าแต่ก็ไม่ถึงกับเบาทีเดียวก็เป็นหลักที่ ประมาณสามข้อนะ หนึ่งทำอย่างไรที่เราจะเป็นคนที่มี สติตามดูรู้ทันขณะที่เป็นปัจจุบัน ถ้าเรามีสติตามดูรู้ทันขณะที่เป็นปัจจุบันนี้ ถือว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่ นับวันแต่ละวันเนี่ยก้าวไป ท่านบอกว่าสติมโตสุเวสโยผู้มีสติย่อมดีขึ้นทุกวัน สติมโตสถาพัทธังผู้มีสติเท่ากับมีของดีที่นำโชคตลอดเวลา ตัวสตินี้นั้นเป็นตัวที่จะนำพากุศลธรรมต่างๆมา ถ้าเรามีสติปัญญาก็เกิด ฉะนั้นทำอย่างไรที่เราจะมีสติตามดูรู้ทันขณะที่เป็นปัจจุบันเวลาเกิดเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นเป็นไปเราไม่ ตื่นตระหนกตกใจและก็เตลิดออกไปเราต้องตั้งสติให้ได้ ประการที่สองเป็นคนที่พิจารณาเห็นโลกโดยสภาวะที่ว่างเปล่า เป็นสุญญตา คือสภาวะสิ่งต่างๆที่เราพบปะเจอเห็นต่างๆนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ประกอบรวมตัวกันเข้ามา เป็นการสมมุติเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมีเหตุมีปัจจัย ถ้าเรารู้มองเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็น สุญญตาความว่างเปล่าแล้ว ก็ทำให้เรา สามารถจะ แก้ไขหรือว่า ดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยการที่เราปฏิบัติต่อสิ่งนั้นได้ถูกต้องเพราะใช้ปัญญาในการคิดพิจารณาให้ เรื่องราวต่างๆเป็นไปอย่างที่เราต้องการให้เกิดขึ้น และประการสุดท้ายก็คือว่าเป็นคนที่ ละ ความตามเห็นว่ามีตัวตนเสียได้นะคือละอัตตานุทิฏฐิความเห็นว่ามีตัวมีตน ส่วนมากที่เรากระทบกระทั่งกันมากมายในสังคมในโลกนี้เป็นเพราะว่าเรายึดมั่นในตัวมีตน บุคคลที่จะก้าวไปในธรรมได้นั้นจะต้องละอัตตานุทิฏฐิคือความเห็นว่ามีมีตนมีตัวมีตนนี้ได้ถึงจะ บริสุทธิ์หลุดพ้นเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นได้นะ สามประการเนี่ยก็มองว่าถ้าเราทำได้เป็นเรื่องที่ดีมากทีเดียว หนึ่ง มีสติมีสติตามดูรู้ทันขณะที่เป็นปัจจุบัน สอง พิจารณาเห็นโลกนี้โดยสภาวะที่เป็นว่างเปล่า สาม ถอนความตามเห็นว่ามีตัวตนเสียได้ ถ้าบุคคลทำได้อย่างนี้ ท่านบอกว่ามัจจุราชจะไม่ตามเห็นจะไม่เจอ อันนี้ก็ มองว่าในปีใหม่นี้นั้น เราท่านทั้งหลาย เราควรจะมีเป้าหมายในใจว่าเราจะพัฒนาชีวิตนี้ก้าวไปในทิศทางไหนอย่างไร ถ้ามีเป้าหมายในใจแล้วก็ทำได้เป็นการพัฒนาแต่ละปีไปนั้นจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แนวท้ายนี้อาตมาในนามของคณะพระสงฆ์ ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย อภิบาลรักษาให้คณะโยมญาติมิตรทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขมีความร่มเย็นเจริญงอกงามก้าวหน้าในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป